ครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีไปทาง เพื่อนนักตกปลาด้วยนะครับกับวันนี้ มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาตกปลานะครับ ตกปลาชะโดนะครับผม ก็เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อ ใส้ปลาทูนะครับเอาใส้ปลาทูอ่อยแล้วก็ ใช้อกไก่ในการตกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ดูใส้ปลาทูนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนะฮะ โอเคฮะ นี่ครับผม คือใส้ปลาทูสดนะครับ นี่ฮะ ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปอ่อย ในน้ำไว้นะครับแล้วก็ ใช้ เนื้อไก่ในการตีนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาลงแป๊บนึงนะครับวันนี้มาคนเดียวด้วย ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะฮะ โอเคครับผม ก็ทำการอ่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผม ทุ่นอยู่ ตรงนี้นะฮะเหนื่อยครับ ขาวๆ ฝนตกอีกครับโอ้โห ในวันที่ฝนตกนะฮะ ไม่รู้เราจะมีตัวให้ ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่าโอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันครับเดี๋ยวขอประกอบอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยนะฮะโอเคครับ ครับผม ก็อุปกรณ์ ที่ผมใช้ในวันนี้ครับก็มีนี่ครับ ตะกั่วลูกเล็กๆสักลูกนะเพราะมันอยู่ใกล้ฮะมันอยู่ไม่ไกลเราตีใกล้ๆแล้วก็ เก็บแล้วก็นี่ครับ ใช้เบ็ด สองตานะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับโอเคครับ เบ็ดเบอร์18ครับ เผื่อนะท่านใดอยากเอาไปทดลองใช้ดูก็ ทำตามสูตรนี้ได้เลยนะฮะ ไม่มีหวงสูตรนะฮะ รู้จะมีตัวหรือเปล่า แต่เมื่อกี้หมายนี้เป็นหมายที่ผม มาครั้งแรกนะฮะ มีน้องๆเขาแนะนำมาบอกว่าที่นี่มีตัวแต่ตอนที่ผมมามีตัวขึ้นอยู่ แต่วันนี้ฝนมันตกก็ไม่แน่ใจว่า ปลามันจะกินให้หรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวประกอบเสร็จหนึ่งชุดฮะเดี๋ยวผมจะ ตีลงไปเดี๋ยวผมจะเกี่ยวให้ดูด้วยว่าวิธีเกี่ยวเหยื่อเกี่ยวแบบไหนนะครับ นี่ฮะ เหยื่อเป็น เนื้อไก่นะฮะอกไก่ วันนี้ไม่มีเลือดนะฮะไม่มีเลือดถ้าใคร มีเลือดก็สามารถแช่เลือดได้นะฮะ ของผมมันหาไม่ได้นะฮะก็เลยเอาเนื้อไก่สดๆเลย หั่นเป็นเส้นๆนะฮะ หั่นเป็นเส้นๆแล้วก็เกี่ยวเป็น นี่ฮะ เกี่ยวเป็นพวงๆนี้นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวไม้แรก หย่อนลงไปก่อนนะฮะโอเคครับเดี๋ยวประกอบให้ครบ3ชุดก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะฮะ โอเคครับอันนี้ไม่ได้ใส่ตะกั่วนะฮะ แบบว่า เปิดหน้าลอกทิ้งไว้เลย ให้มันดึงไปเลยนะฮะ คันนี้ผมใช้ใส้ปลาทูนะฮะเกี่ยวลงไปเลยฮะ ท่านผู้ชมครับ มีอะไรให้ดู ปลาทูครับผม มาตกปลาชะโดนะฮะแต่ได้ปลาทูนะฮะ งงเลยครับดูครับอุ๊ย อุ๊ย เอ้า หล่นไปตัวนึงแล้ว โอเคครับ ตีลงไปไม่ถึง5 นาทีครับพอดีประกอบอีกคันหนึ่งกำลังจะตี เห็นมันสายมันกระตุกนะครับนี่ฮะ มาเลยฮะ นี่ ตัวไม่ใหญ่นะฮะ นี่ฮะ ตัวไม่ใหญ่ฮะ ตัวกำลังดื้อ สลิงขาดเลยครับ นี่สลิง ขาดเลยฮะ โอเคครับผม ชมไม้ต่อไปฮะโอเคครับวันนี้ถือว่า โอเคหมานแล้ว ได้ปลาทูด้วย เดี๋ยวเราลองใส่ปลาทูดูนะครับว่าจะกินไหม เปิดไม้ใหม่ก็ถือว่า โอเคนะฮะหมานเลย เรารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่า วันนี้ จะได้สักกี่แต้มนะฮะ แต่ถ้าเห็นปลากินงี้แล้วก็อุ่นใจแล้วฮะต้องมีตัวอีกแน่นอนฮะ เดี๋ยวประกอบอีกชุดหนึ่งก่อนครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะลงสัก3คันนะฮะ ครับผมก็ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดไป3คันเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามารอชมไปพร้อมๆกัน ว่าจะมีตัวอีกไหมครับ แต่ก็ดูแล้วก็ดูเงียบๆยังไม่มีขึ้นนะฮะแต่ตอนที่อ่อยแรกอ่ะมีตัวแน่นอนฮะมาขึ้นแล้ว ได้มา2ตัวก็เงียบเลยนะฮะผ่านไปประมาณเกือบ20 นาทีแล้วฮะ โอเคครับ ลุ้นต่อฮะยังพอมีเวลาเหลืออยู่ฮะ โดนแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้มีไซส์นะฮะ ตัวนี้มีไซส์ครับผม โอ้ ใช้ได้ กำลังจะ ไปเอาเหยื่อเปลี่ยนใหม่เลยนะฮะ เกือบไม่ทันครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเอาตัวมาให้ดูนะยังอยู่น้ำอยู่ครับสวิงก็ไม่มีนะมาคนเดียวด้วย ทุลักทุเลนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม ขึ้นไงทีนี้ สักครู่นะครับ เดี๋ยว gripper ก่อน นี่ครับ มาแล้วฮะ ตัวนี้ไซส์สวยใช้ได้เลยครับ หลังจากที่รอมาประมาณ เกือบ45 นาทีครับ นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดครับ ไซส์สวยเลยฮะ มาคนเดียวด้วยฮะสวิงก็ไม่มีนะฮะ ดูฮะ นี่ครับ ตัวสวยเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ โอเคครับผม นี่ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับยังเงียบไม่มีตัวขึ้นฮะเดี๋ยวผมจะทำการย้ายไปอีกหมายหนึ่งครับใกล้ๆกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอาใส่ปลาทูไปอ่อยก่อนนะครับแล้วค่อยมาเก็บอุปกรณ์นะครับโอเคครับ วันนี้มาคนเดียวครับผม ทุลักทุเลนิดนึงนะฮะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย โอเคครับ นี่คือใส้ปลาทูสดนะฮะ ที่อยู่ในน้ำนะครับ โอเคครับ ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงฮะขออภัยท่านผู้ชมด้วย โอเคครับ ย้ายหมายย้ายหมาย
ไม่มีตัวขึ้นเลยครับท่านผู้ชม เราก็ต้องย้ายหมาย หมายสวยมากนะครับ ถือว่าสวย ครั้งแรกกับหมายนี้นะ
โอเค ผมตั้งใจว่าจะลงตรงนี้นะฮะ ตรงทางโค้ง เผื่อมีปลาจรว่ายไปว่ายมามาเจอเหยื่อนะ เดี๋ยวขอเช็คระดับน้ำ ว่าน้ำลึกหรือเปล่า โอ้ น้ำกำลังดีเลยครับ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวต้องเขย่ากันครับ เขย่าให้กลิ่นมันออกก่อน เขย่าไส้ให้กลิ่นมันออกก่อนนะครับ โอ้ยน้ำเข้าเรือ นี่ครับเขย่าเขย่า เขย่าให้กลิ่นคาวมันออกนะฮะ โอเคครับ เขย่าเยอะๆ เพื่อเรียกให้ชะโดมันมานะ โอเคครับ เราไม่ต้องอ่อยไกลนะ อ่อยใกล้พอ เรียกปลาเรียกปลา ทำการ ตีเบ็ดลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็คือนั่งรอครับ นั่งรออย่างเดียว อากาศไม่ดีเลยครับเหมือนฝนจะตกครับ ก็เลยทำให้ปลาก็ อาจจะไม่ค่อยกินเหยื่อด้วยนะฮะ โอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ ยังพอมีเวลาอยู่ ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะฮะ ก็เป็นเวลา ตอนเที่ยงนะฮะจะกลับบ้าน ก็สรุปยอดรวมเลยวันนี้แล้วกันนะฮะก็ได้ ปลาชะโด3ตัวนะฮะ แล้วก็เป็นปลาชะโดตัวเล็ก2ตัวนะปล่อย แต่ปลาจะได้มาทั้งหมดผมก็ปล่อยหมดทุกตัวนะฮะไม่ได้กลับบ้านนะฮะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวทริปหน้า ผมจะพาไปชม ที่อ่างเก็บน้ำ รัชโยธรนะครับได้ข่าวว่าชะโดเยอะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม ที่รับชม เพื่อและก็ ให้กำลังใจกันเสมอมานะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม สำหรับทริปนี้ ขอจบทริปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับเจอกันทริปหน้าครับ